ลองดิ โอ้โหโคตรน่ากลัวเออเข้ามาดิ เอาเลยยังไง
อะไร
กูอะโคตรกุ๊กกุ๊กกูอะ
63479เอาได้ถ้า stream แล้วไปไหนเราไปดูดิแลก่อ
มันโคตรกุ๊กกุ๊กกูอะ
ขิงเลิกอู้กับว่ากูกูกูได้ละเติ้ล
เออบ่าแล้วเล่นอย่าเลอะเทอะเกินไปแล้วไม่ไหวแล้วมึงสมองเลอะเลือนหมดแล้วต้องทำอย่างเงี้ยเยอะอ่ะเล่น
<laughs>
FAYNE เฟย ชื่อช่องอะไร ภาพมืดไปนิดต้องเปิดแสงใน Minecraft ไปหน่อย
เพิ่มแสงเพิ่มแสงหน่อยโอ้ยตีกูทำไมแล้ว
แสงสว่างสุดแล้วเติ้ล
ไม่ยังปรับแสงสลัวอยู่
แสงสว่างสุดแล้วสลัวเฮียอย่างเล่า
เออ
<laughs> ยังต้องเพิ่มแสงหน้าจอ
เกี่ยวอย่างกับหน้าจอ
ไอ้เหี้ยแทงแม่งไงเอามีดแทงมันไอ้เหี้ยดิ
<laughs>
คือถ้า shader เนี้ย stream ตอนกลางคืนแล้วออกไปตอนกลางคืนนี่คนดูไม่เห็นเลยนะ
ไอเอิร์ธไปดูดิมันไม่เห็นจริงเหรอวะ
ไหนมึงลองปรับมึงลองปรับ
มาตีป้อม
มึงไปปรับแสงหรือยังปรับยังอะ
ทำไมมันไม่ชัดเลยวะ720
ไข่แล้ว
มึงปรับลองปรับใหม่ไอ้เหี้ยลองไปดู setting ก่อน
อ๋อ ไหน
เฟซมีคนทวงตีป้อมอะ ตีป้อม
<laughs> เออเฟื่อนเนี่ย เอิร์ธไม่เห็นเลยเหรอ
มันเห็นแต่คือมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะเขาเห็นปะ
มัว
มึงต้องถือทอร์ชอะต้องถือทอร์ชไว้อีกมือข้างซ้าย
เออถือท่อดิเสกท่อมาดิ
ไม่ม
เออเสกทอร์ชมาเลยไอ้เหี้ยมึง
ี
โอ
ไม่เสกทอร์ชถือไว้ข้าง้ซ้ายดิเนี่ย
ไม่ปรับ game mode อะ แต่ถ้าปรับ game mode นี่ test ได้แล้วนี่แค่ test เฉยๆมาเล่น ไป test ที
ทีสัก100ลูกอะ
ไอ้ระเบิดเหมือน4090เลย
เออไอ้เหี้ย ไอ้080ไอ้เหี้ยมันพังเลย
มัน
Roblox ไอ้เหี้ย Roblox แดกกราฟิกเกิน
มันก็เห็นนะเอิร์ธไม่เห็นเหรอ
มันไม่แต่ลงถ้ำตอนลงถ้ำอ่ะมึงต้องถือทอร์ชไว้
อ๋อโอเคลงเท่านี้พอเข้าใจ
ถือทอร์ชเออใช่มันเห็นมันถือทอร์ชไว้มือข้างซ้ายถือโล่อะมันจะเห็นแสง
โอ้โห ภาพยังสวยอ่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยช่วยด้วย นี่นี่
ขี้โม้เปล่า แสงจริงเหรอ
เออจะแตกแล้วแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเพ้อเจ้อแล้วมันวะ
เป็นแสงจริงเหรอเออ
อายเดิน
นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่
มันต้องโหลดวาโลไหมไงไอเฟนเล่นวาโลได้ละ
กูมีอยู่แล้ว
ขี้หมูไอ้เหี้ยอย่างมึงนี่มีวาแล้ว
<laughs> วันนั้น
เอางี้ดีกว่าคือมึงเข้ามาหนึ่งหนึ่งกับกู
วันนั้นมันก็เล่นกับกู แต่โอเค
เมื่อวานกูเล่นอะไรนะ ตัวชื่ออะไร เจ็ดอะคิวไป20ตัว
ถึง
มันยิงบอทหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่นับดิยิงบอทอะ
จะแตกแล้ว
แล้วกูก็ซื้อมีดควงด้วยมีดคนฟ้าคะนอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูกลับไปโลดเล่นวาแลนแต่กูไม่ไปละ
อ้าว
มึงกาก
เห็นไหมยังบอกเลยว่าเห็นแต่ไม่ชัด
เห็น
เป็นเพื่อนบอกเพื่อนยังบอกว่าเห็นแต่ไม่ชัด
มันอันนี้ต้องไปปรับภาพปรับภาพปรับภาพมันจะไม่เห็นได้จริงเหรอ
ครับ ภาพ stream มันกาก
บอกไปปรับภาพในสตรีไปปรับภาพใน YouTube ดี
นี่เดี๋ยวคาบทอดให้
ไม่เป็นงั้นเดี๋ยวกูถ่ายให้ดูเออ
ปรับภาพ HD อ่ะปรับภาพ HD อ่ะ HDMI อ่ะทุย
เออดีแล้ว
เออดีมันก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
เออไม่เป็นงั้นเดี๋ยวกู
เดี๋ยวคุยกับแฟนอยู่
ก็เหี้ยแล้วกูกำลังหาช่วยไอ้เป็นแก้ยังไงมันต้องไปปรับใน
นะ
shader ไอ้ที่นี่ปะใส่ร้ายกูไม่หยุดเลยไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูคุยมึงมึงคุยมึงละ
<laughs>
กูกำลังช่วยมันแก้มึงสังเกตตอนมันจะเบลอๆใช่ไหมมันจะมีขุ่นๆใช่ไหมเต้นสังเกตชื่อดาว
ไม่มันจะมีเอาคุณ
เออไงกูกำลังหาวิธีปรับให้มัน
เอาทอดไปอ่ะ
เออไปลองถือท็อตอีกข้างหนึ่งเอาถือไว้ข้างซ้าย
ไม่เห็นสว่าง
มึงถือยังไง
ที่หรือยัง
เห็นแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะ
แสงมันละมุนดีนะ
เออ
เอออันเดอร์ท็อตมาดิขอลองหน่อย
เฮ้ยทำไมทอดไอเฟนถือทอดแล้วพื้นมันเป็นบล็อกบล็อกวะ
เออใช่มันไม่เหมือนเราไม่เป็น
ของกูไม่เป็น ลองเข้าไปตั้งค่าดิ
ยังไงเดี๋ยวกู ต้องไปตั้งค่าเว้ย
มันก็เหมือนกันนี่มันบล็อกไง
มึงกด setting ดิมึงกด setting ดิกด setting
ไม่แสงที่จริงแสง
setting
แล้วก็
ตัวเลือก
มันจะไม่เป็น
ตัวเลือกแล้วก็ตะไออันที่สองอะข้างล่างปรับแต่ง
อ่า
skin
อ่าฮะแล้วก็แสงเงา
เออ ไม่ได้กดอีก
ไอเน็ตกูกาก
อันหนึ่งรอรอรอไม่แสงเงา dynamic เนี่ยมึงปรับเป็นสวยงามข้างล่างคำว่าสว่างอะ
อ๋อเนี่ยนะ
เออ
ปรับแล้ว
เฮ้ยไอ้ต้องปรับไป50%เป็นอันนี้ด้วยเป็น100% 51%อะเป็น100% 51ที่มึงปรับเมื่อกี้
แสงนวลอะ
เออแสงนวลอะ
แสงนวล
มันก็สวยขึ้นแล้วนะเอิร์ธ
อ่าเนี่ยมันแค่ปรับให้มันดีขึ้นป่ะเต้น
เอ้ยมันยังไม่หายวะ <laughs> เป็นเหมือนเดิมเลยวะ
อ๋ออ๋อไม่มึงต้องไปปรับตรง shader อีก
เหรอ อ่า
มึงกด setting มึงไลฟ์จอใน
ในนี้ดีกว่าใน
มัน delay
นี้คอร์ดดีกว่า
ดีเลยอะ
ดูมัน delay ได้ยังไงกูจะได้สอนเราเร็ว
ทำหนึ่งนะ
ไม่ได้แสงเร็ว
ๆมึงเสือกไอ้เหี้ยเหี้ยนี่กูไม่อยากคุยกับมันแม่งใส่ร้ายกูทุกอย่าง
ใครมา อ่ะเห็นไหม
เห็นไปตัวเลือกก่อน เห็นได้แล้ว
อ่าตั้งค่า
ก็แสงเงาอ๋อ
แสงเงา
เอา
แป๊บนึง
เออ
ลบรอยหยักข้างบนสุดมึงปรับเป็น กดไป ให้เป็น 4x รอก่อน
อย่าไปแย่มา ไม่ได้เปิด
มึงไม่เปิดคือมึง
ฮะ
ห่วย นึงนะ
ใจเย็น
เกี่ยวไม่เกี่ยว
แล้วก็ไปตั้งค่าแสงเงาเข้าไปขวาล่างขวาล่าง
กดขวาล่าง เอา lightning
Lightning เออ
lighting เออนั่นแหละ
อันบนสุดนั่นแหละ อ่ะแล้วไงต่อเติ้ลต่อเลย
<laughs> ของมันกับของกูก็เหมือนกันแล้ว
คือของมึงก็เวอร์ชันกูอะ
เออ
<laughs> เชี่ย
กดเสร็จที่นั่นกดเสร็จที่นั่นไปดูอันที่สองเลย
สิ่งอันที่สองนี่นะ
เออเออ เหมือนเป๊ะเป๊ะ กดเสร็จสิ้น
มึงคนละเวอร์ชันของกูดิ
ไปดูอันที่สาม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันที่สี่ color เฮ้ยเอาตาแม่งเลย
โปรไฟล์ปรับเป็น high ก็พอ high เออเหมือนกูปรับเป็น high เหมือนกูพอละ
เฮ้ยปาไปโลเหมือนกูดิ
ปรับเป็น high เหมือนกูดิไอ้เหี้ยเต้นเป็นขยะ
โอ้โหอะไรเนี่ยเอิร์ธอุ้ยแสงมันชัดขึ้นเลยไหมเนี่ย
ไง ไง
กด ESC กด ESC อ่ะ แล้วก็ไปตั้งค่าการตั้ง
พอมองไอ้เป็นหยักๆวะ
เออของไอเฟรมเป็นบล็อกอ่ะ
มาครับ
มันต้องไปปรับเลยเหมือนเราแน่เลย
มาครับก็ต้องเป็นบล็อกดิ
ไม่มันกลมๆเลย
ไม่หรือเปล่า
มันไม่ใช่แบบเป็นบล็อกอะแสงอะ
คุณภาพ
<laughs> อันนี้มึงจะเห็น สุดๆแล้วเอิร์ธ คุณเปล่านี่หรือเปล่าเนี่ยไม่เหมือนพวกมึงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เออว่ะเออจริงๆหน้านั้นเรื่องมึงดูนะพาไปเลย
ดูที่อันนี้
ไอ้หน้านี่เหมือนนี่หน้านี่เหมือนเราหน้านี่เหมือนเรา
เข้าไปตรงรายละเอียดอ่ะ
รายละเอียด
เฮ้ยแสงนวลแสงนวลในเฟซปิดอะแสงนวลเมื่อกี้อันที่สองอะ
เออนี่ไง
เออ นี่ไง
ร้อย
โอ้โหเออ
แล้วก็ไปปรับ แตกแสงเงาให้เป็นโล
แสงเงา
แสงเงา shader เออ
เหรอวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนละตำรากูละไอ้ไม่คุยกับแม่ง
อ่ะ <laughs> ถ้ามันแหลกก็ปรับเป็นโล
เออมันเอาที่มัน
แต่เงา
อันนี้แบบรู้สึกลื่นๆอ่ะ
จะเป็นเหลี่ยมๆนะไม่ชอบก็ปรับเป็น ultra หรือ high
โอเคยังอุ้ยอุ้ยตัวจะแตกตัวจะแตกตัวจะแตก
ไปแล้วเนี่ย สวยแล้วเนี่ยมึงดูในไลฟ์มึง
เออแบบนี้ดี มันเป็นตอนเช้าหรือเปล่า
frame rate ตกนะ
frame rate 48
เอาให้ถึง60ให้ได้อะ
ถึง 60อ่ะ
อุ้ยเชี่ย
ไอจะแรงเหมือนกัน
ไอ้เต๋อจะตีมันเหี้ยอะไร
จัดจอยืมแฟน แต่กูไม่มีแฟน
ไอ้เริ่มตีเอ็นอีเอ็นแมนเนี่ย ไอ้เติ้ลไอ้เหี้ย
อยู่ในน้ำปลอดภัย
จะไปปรับ ว้าย เอิร์ธ
เออ
เอิร์ธเนี่ย
เหี้ยไม่ใช่มันยืนดี
มันขึ้นมา70 60อ่ะ
เออเออดีแล้ว 70อ๋อถึง60 พอ
50 30 35 33
60
ไปดูใน stream ด้วยมันแหลก
เออเพราะว่า stream มันสูงสุดแค่60เฟรมใน YouTube อ่ะมึงเอาให้มันถึง60มึงปิดไลฟ์ใน Discord ก่อนดิ
เออ
โอ้ป่ะ
โอ้ stream ไม่ lag
stream ไม่ lag กูก็เล่นไม่
เฮ้ย stream ไม่แหลก
lag เหมือนกัน
เออโอเคพอแล้วให้มันถึง60เฟรมพอ
ลอง game mode ดิ
ไอ้เหี้ยนี่ก็แปลกๆแล้วมึงจะเสก diamond ใช่ไหม
ไอเตอร์มันจะเล่นเกมหมด มันจะ เอาทีมทีมาวางอ่ะ
เหี้ย
เออ
เวยกากสัส
ไม่กูไม่ได้วาง TNT กูจะ
กูไม่เชื่อหรอกไอ้สัส
เออมึงใช้คำสั่งอันนั้นกับกูนี่หว่า
วางคำสั่งในที่ดีกูกลัวเหรอมึงอะ แล้วมึงทำทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย กูมันโคตรไร้สาระเลยเด็กตูดเนี่ย
ไอเตอร์มันไม่อยากเล่น Minecraft เว้ย
ไม่อันนี้มา test เซิร์ฟไง
มึงจะเรียกว่าแล้วนี่เหรอปะ
test เฉย test เฉยนะ ได้จริงจัง
เอิร์ธพาไปตีมังกรหน่อยดิ
เปิดอะไรดิ
เกมหมดดิ
<laughs>
ตีจบวันนี้เลยไอ้เหี้ย Minecraft กูเล่นจบวันไหนก็ได้วะไอ้เหี้ยกูไม่อยากจบแค่นั้นนะ
เฮ้ยแล้วเสียงกูใน stream เป็นไงบ้าง
กูไม่ได้เปิดไหน
ยังกูใน stream หล่อไหม
หลอกแล้วเสียงกูหล่อไหม
ทำไมต้องถามเสียงหล่อเสียงมันเด็กกระโปรงเลยวะไอ้
<laughs>
เสียงปกติแล้วเสียงปกติ
ลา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 
เปิด game mode หน่อย
กูก็เหี้ยพอแล้วไอ้เตย มึงหยุดทำอะไรก็ของมันนั่นละ
ต้องแบบจริงจัง เอาเออแล้วมึงไปแงะของ แฟนมาแล้วแฟนมึงเล่นเลย
อืม ก็เล่นโน้ตบุ๊กไง กูไม่มีคอมเล่นอ่ะให้กูทำไงกูไม่มีโน้ตบุ๊กอ่ะ
ทุเรศ ทุเรศจิบหายทุเรศจิบหาย
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่มีโน้ตบุ๊กของเขาไง
ไอเตอร์ไอทูดูไอเตอร์มันตายไปแล้วเนี่ยจะตายรอบที่สองแล้ว
เทิร์นหนีโดนอะไรอ่ะมึงโดนมดกัด
<laughs> ใช่
พึ่ง ภาพมันสวยเกินว่ะแบนหัว
โอ้โหเล่นเล่นจนเวียนหัว
เอาจริงๆนะ Minecraft กูเล่นจบวันไหนก็ได้
วันนี้เลยไหม
แต่กูไม่อยากจบแค่นั้นอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเดเตอร์มันจะไปนอนแล้ว
เว้ยเฮ้ย
มึงมาซะเที่ยงจะเที่ยงคืนละ
มากันกี่โมงพรุ่งเนี้ยอะมาเช้าไหม
กูอยู่ตั้งแต่บ่ายโมง
กี่โมง
กูนั่งรอมึง
กูไม่เชื่อมึงหรอกไม่เชื่อไอ้
แต่มึงไปกุ้งกิ้งกับแฟน
ไม่เชื่อกูไม่
<laughs>
แทนที่จะเป็นพวกกูอะ
เชื่อมึง ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้มาตั้งแต่ตี 5เลยป่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
พวกนี้ก็ไปเรียน
เออแล้วการ์ดจอมึงเมื่อไหร่จะมาส่ง
ไม่รู้ เดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนป่ะกูส่งไปแม่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
แล้วมึงอย่าเผลอไว้เล่นนี่อีกนะ
มันเล่น Roblox ละ Roblox มันกินสเปคเกิน
ภาพมันสวยเกินอะ
ไอ้ตื้อน่ะควยอะไรเนี่ย
<laughs>
ควยเออ ไอ้เต้ยแล้วมึงมีวันแล้วใช่ไหมเพื่อน
แน่นอน
ดีมาก เราจะมีทางกินอะไร
มาดิมา
พรุ่งนี้ค่อยเล่นวอลเลน
เออเราจะไม่มีทางกินอะไรเผื่อมาครับเซิร์ฟเวอร์ล่ม
มาดิมาคนละแรง
<laughs> ไปเอาเราแลนเพื่อนไป
ตอนเนี้ยเนี่ยนะ
ไปเลยไปเอาแลนไม่ครับไอ้ตัวไม่เล่นไอ้เหี้ยมึงดูมันตายดิไอ้เหี้ยมึงให้มันอยู่ทำไมอะ
ตอนนี้เนี่ยนะ
เออ
ตอนนี้มัน
ตาเดียวก็ไปแล้วเนี่ยเต้น
ไอเติ้ลไอเติ้ล ไอเติ้ลไอสัส ไม่ขากูไอ้เหี้ย
บอกมาแล้วไอ้เหี้ยที่มันไม่ปกติแล้วจิตมันหลุดอย่างเงี้ย
ไม่วันนี้